เคยเห็นไหมรถ2 ปีวิ่ง 3,200 โลตกปีละพันกว่าโล
โอ้ย
ยังไม่ได้แกะเลยใหม่ๆเลยพลาสติกพูดแต่หลักหมื่นตลอดไม่เคยพูดหลักพันสักทีโอ้โหดูดินี่ไง 3,286 กิโลเกียร์ออโต้ตัว Z นะเกือบล้านเหลือหายไปประมาณเกือบ 300,000 นะ ยศเคยเห็นไหมรถ2 ปีวิ่ง 3,200 โลตกปีละพันกว่าโล
โอ้ย แมนอยู่วะ
แมนปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง 2,000 โล รถปี
ปอ
65 เกียร์ออโต้ด้วยราคา 599,000 รถวิ่ง 30,000 3,200 ไม่ 30,000 พูดแต่หลักหมื่นตลอดไม่เคยพูดหลักร้อยหลักพันสักทีโอ้โหดูดิรถวิ่งหลักพัน
สงสัยเขาไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ
นี่รถเพิ่งเข้ามาดูดิยังไม่ได้ล้างเลยอยากเลยรีบรีวิวเลยเห็นไม้น้อย
เดิมๆเลยนะเนี่ยเฮียใช่ไหม
นะ อันนี้คือมันเปื้อนเฉยๆ
เดิมมากเลยคันนี้
โอ้โหสวยๆเลยอ่ะดูดิเบาะภายในดิใหม่ไหม
เทียบเท่ามือหนึ่งเลยนะเนี่ย
โอ้โห ยอด เดี๋ยวจะบอกทำไมมันถึงราคานี้ราคาแค่ 599,000 ดาว7 บาทผ่อนเท่าไหร่ 10,000 กับ 700 เองไม่ถึง 11,000 ได้ตัว Z เลยนะเกียร์ออโต้ด้วยนะ โอ้โหเฮ้ยพูดบ้างดิ มึงแต่เฮ้ยอะไรมึงพูดไปเชียร์ช่วยหน่อย
อะ เอาเมื่อกี้เฮียไม่ได้พูดไง
<laughs> มายืนรีวิวช่วยหน่อยดิว่าโอ้โหอย่างเดียวเลย
ก็ ชมอย่างเงี้ยแหละสวยอยากได้ไงก็อยากได้ไง
นี่เห็นไหมยังไม่ได้แกะเลยใหม่ๆเลยพลาสติก
สวยจริงสวยจริงเฮียสวยจริงคันนี้
โอ้โหดูเบาะดิตึงๆวิ่งไหนกุญแจมาดูดิมา
เหมื
ดูเลขไมล์หน่อยอ๋ออยู่ตรงนี้มาดูเลขไมล์ดิ
อนเขาซื้อไปจอดอะไม่ค่อยได้ใช้งานคันนี้
ตึงดึงขึ้น นี่ไง 3,286 กิโล
พาผมไปดูห้องเครื่องหน่อย
เปิดห้องเครื่องให้เปิดขึ้นเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู
1.9 Blue Power เหรอใช่ไหม
เกียร์ออโต้ด้วยนะตัว Z ด้วยนะ
เกียร์ออโต้ด้วย
เกียร์ออโต้ด้วยตัว Z ด้วย
ซ้ำสื่อมือหนึ่งตัวนี่ไหม
แจ่มๆแล้วราคามือหนึ่งไม่ใช่เกือบล้านอยู่เหรอ เกียร์ออโต้ตัว Z นะเกือบล้านเหลือเท่าไหร่หายไปประมาณเกือบ 300,000 น่ะ 300,000 ได้อะหายไปอะถูกลงมา 300,000 น่ะพูดคำอื่นหน่อยนอกจากอู้หูแล้วก็สวย
อยากได้ไง รถผมจะหมดงวดแล้วเดี๋ยวผมมาเอา
<laughs> โอ้ยให้ FC เขา
ให้ลูกค้าก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ราคาก่อนเดี๋ยวของยศเดี๋ยวผมหาตัวสวยๆพิเศษพิเศษให้อีกทีนึง
นี
โอเคไหม่โอเคครับผมสนใจทักเข้ามาได้ที่
เพจมังกร ชาแนล ครับผม
ยังไงต่อ
ก็นั่นแหละ
ก่อน
กอม
<laughs> โอ้ยมันรีวิวยังไงเนี่ย
วันนี้ไม่มี feel เลยบอกตรงโอเคครับพี่น้องกอม